โอวัลตินครองเมือง บุกย่านฮิตรวม สิบแปด ร้านดัง ตอนนี้โอวัลตินเขาบุกย่านฮิตยึดร้านดัง ไม่ตามไปลองไม่ได้แล้วจริงๆ ปุยฝ้ายมาที่ร้านน้ำเต้าหู้ปูปลา ร้านยังไม่เปิดแต่คนมารอกันเยอะมาก ก่อนอื่นเราต้องมาจดออเดอร์ก่อน ร้านนี้เขามีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะจุใจสุดๆ ได้มาแล้วชุดโอวัลตินเฟลกโปะอะไรก็อร่อยเต็มคำ เมนูแรกนมสดโอวัลตินลาวา crunchy ราดซอสหนึบโรยโอวัลตินเฟลกแต่งด้วยคุกกี้โอวัลตินทำลายกำแพงลาวาคำแรกถึงกับต้องลอง โอ เอ็ม จี เพราะมันจี๊ดขึ้นสมอง หมับคุกกี้โอวัลตินเข้าให้กรุบกรอบสุด ต่อด้วยนมสดโอวัลตินภูเขาทองโรยผงโอวัลตินบนน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะต่อด้วยโอวัลตินเฟลกแบบจุกๆ และปิดทอง คำแรกเฉาก๊วยละลายในปากกรุบๆด้วยโอวัลตินเฟลกว่าเมนูนี้ใครมาก็พลาดไม่ได้
บอกเลย
ตามมาด้วยโอวัลตินนมสด crunchy และน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะโอวัลตินเฟลกจะเอาโอวัลตินไปชงกับนมสด ใส่น้ำแข็งและ on top ด้วยน้ำเต้าหู้ ตามด้วยโอวัลตินเฟลกแน่นๆแบบนี้ สูดเข้าไปให้เต็มปากเต็มคำอร่อยสดชื่นหวานน้อยเคี้ยวกรุบกรอบกับโอวัลตินเฟลกมาด้วยน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะโอวัลตินเฟลกใส่น้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะแล้วตามด้วยนมสด
อร่อย ตาม
on top ด้วยโอวัลตินเฟลกแน่นๆแบบนี้
สด
ก่อนกินก็ต้องคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็จวดน้อยหอมน้ำเต้าหู้กรุบกรุบโอวัลตินเฟลกตามมาติดๆกับนมสดโอวัลตินทรงเครื่องโรยผงโอวัลตินบนน้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะ
หวาน โรย ตามด้วยท็อปปิ้งกรุบกรอบ ก่อนกินต้องเทไข่มุกบัวลอยเผือกบัวลอยงาดำลงไปก่อน
ตักเข้าปากให้ครบทุกท็อปปิ้งหนึบหนับกรุบกรอบ เย็นหวานน้อย สดชื่น กดใจไว้ไปอร่อยกับเมนูโอวัลตินหลากหลายใน สิบแปด ย่านฮิตได้แล้วตามนี้